ดันคลิปอื่นๆมาให้ดูบ้างนะคะ เกี่ยวกับการเมคอัพ เกี่ยวกับการทำความสะอาดเนี่ย โห สุดยอดมาก แล้ววันไปเจอน้องช่างตัดผมคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็ใช้คอนเทนต์เมคอัพค่ะ เปลี่ยนผู้ชาย เปลี่ยนลุงให้หล่อนะคะ เขาใช้คอนเทนต์เปลี่ยนลุงให้หล่อ เขาก็จะไปจับผู้ชายที่ไว้ผมไม่เข้ากับหน้านะคะ น้องเขาเป็นช่างตัดผมที่ค่อนข้างจะมีดีไซน์นะคะ แล้วเขาเอาผู้ชายแต่ละคนมานั่งตัดผม เขาก็ตัดไปเปิดเพลงประกอบ แล้วเขาก็หลังจากที่เขาตัดผมเสร็จ เขาเซ็ตผม เขาหาหมวกให้ผู้ชายคนนั้นใส่ หาแว่นให้ผู้ชายคนนั้นใส่ ทุกคนหล่อขึ้นมายังกับออกมาจากแมกกาซีนน่ะ คนดูเป็นล้านเลยค่ะ อันนี้ก็คือคอนเทนต์เมคอัพทุกคนดูว่าเรามีความสามารถด้านไหน แล้วเราเอาไปทำโดยเราไม่ต้องพูดอะไรเลย ไม่ต้องพูดภาษาอะไรทั้งนั้น โอ๊ย ฉันเป็นคนอีสาน ค่อยเว้าภาษาไทยไม่เป็น ก็ไม่ต้องพูด ฉันพูดภาษาไทยแต่ฉันพูดไม่เก่ง ไม่ต้องพูด ทำเงียบๆไป ขัดกระทะ ขัดหม้อ ขัดแก้ว จัดห้องครัวของเราไปแบบเงียบๆ แล้วผลสุดท้ายถ้าคลิปเรามันยาวเกินไป เราใช้วิธีการเหมือนที่วันเคยนำเสนอไปนะคะ แนวทางการทำช่อง YouTube แบบ ASMR ใช้เสียงธรรมชาติอย่างเดียวค่ะ ใช้เสียงธรรมชาติพอ แล้วก็ถ้าคลิปมันยาวไป ใช้การสปีดคลิปให้มันเร็ว เล่นคลิปให้มันเร็ว เดี๋ยววันจะขออนุญาตเปิดเฉพาะเสียงนะคะ ไอ้ Clean Up เนี่ย คอยฟังนะทุกคนว่ามันจะได้ยินไหม อ๋อ ใส่หูฟังในหูตัวเองด้วย เอาเป็นว่า คือเสียงถ้าวันเปิดอะมันก็จะเข้าหูตัวเองทุกคน เอาเป็นว่าเสียงที่มันอยู่ในคลิปมันคือเสียงตัดต้นไม้ เสียงขัดหม้อ เสียงขัดจาน เขียนเสียงขัดกระทะ แค่นั้นแหละ คนดูเป็นล้านนะคะ เดี๋ยวไปแอบดูอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะวันนี้ แต่ละคลิปของเขานะ คือยอดวิวเยอะมาก เราไม่ต้องทำอะไรเลย ทำความสะอาดสิ่งที่อยู่รอบตัวของเรา โอ้โฮ 336 ล้านวิว ทำความสะอาดอะไร เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้โฮ วันคิดว่าทุกคนคงเคยดูคลิปนี้ วันเปิดให้ทุกคนดูไม่ได้ เพราะมันจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์คลิปคนอื่นนะคะ นั่นก็คือฝรั่งคนหนึ่งที่เขาทำความสะอาดบ้านแบบรวดเร็วมาก ฝรั่งหนุ่มๆคนหนึ่งนะคะ ปูที่นอน ทำความสะอาดบ้าน ซักผ้า เอาเครื่องใส่เครื่องซักผ้า เช็ดกระจก จัดห้องนอนของเขา แบบทำอย่างรวดเร็ว ก็คือวิ่งทำงานทุกคน ยอดวิว 300 36 ล้านวิว ยอดกดไลค์ 9.8 ล้านไลค์ ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ก็คือแค่ตั้งกล้องให้เห็นว่าทำอะไรเร็วๆบ้าง เช็ดกระจกเร็วๆ จัดผ้าปูที่นอนเร็วๆ เอาผ้าไปใส่เครื่องซักผ้าเร็วๆ เอาออกมาตากเร็วๆ จบเลยค่ะ แค่นั้นเอง ทำแค่นี้เอง เดี๋ยวนะ ไปดูคลิปอีก ไปดูคลิปคนอื่นอีกนะคะ แล้วก็จัดครัวหลังจากที่เราทำกับข้าวเสร็จแล้ว ครัวมันจะรกมากเลยนะคะ ยอดวิว 5.3 ล้าน 5.3 ล้านวิว มันจะเห็นภาพเริ่มต้นคือครัวเราเละเทะ หลังจากที่เราทำอาหารเสร็จแล้ว ก็ถ่ายให้เห็นว่าเราเก็บอะไรไปเข้าตรงไหน จากครัวที่เละเทะกลายเป็นครัวที่สะอาดโล่งทุกอย่างเลยนะคะ ยอดวิว 5.3 ล้านวิว แค่นั้นเองในคลิปไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ พิมพ์แค่คำว่า cleaning up make the new kitchen แค่นั้น ทำความสะอาดห้องครัว บอกแล้วว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเราจะทำยังไง เราพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เป็นเราจะทำยังไง ไม่ต้องเลยทุกคน พิมพ์คำว่าเพิ่มภาษาในคลิป YouTube แล้วตามด้วยคำว่าติวเข้ม จะเห็นคลิปที่วันสอนทุกขั้นตอนเอาไว้หมดแล้ว แต่คุณจะต้องเข้าหลังบ้าน YouTube เป็น studio.youtube.com นะคะ นี่ก็คือคอนเทนต์ที่แนะนำแล้วบอกไว้เลยว่าใครทำก็ปัง แต่คุณจะต้องทำรองรับให้ได้ทุกภาษา แค่นี้ค่ะสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ไม่ต้องคิดเยอะทำตาม